สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเติมเกม ผมมีร้านมาแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกมมือถือที่มีผู้ติดตามมากกว่า 36,000 คนสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับ นั่นก็คือคลิปรีวิวความสามารถต่างๆของตัวละครป้าอุโนะฮานะนั่นเองนะครับสำหรับตัวละครป้าอุโนะฮานะนะครับ ผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหลุด spoil ออกมาอีกนะครับผม <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับป้าอุโนะฮานะกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวละครป้าอุโนะฮานะนะครับ ก็เป็นตัวละครสายทักษะอยู่ในสังกัดเต่าดำนะครับผมเป็นตัวละครสาย support ระดับ SSR นะครับที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผมสำหรับความสามารถของป้าอุโนะฮานะนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครภายในทีมนะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่มแต้มความโกรธได้ด้วยนะครับผมต้องเรียกว่าเป็นตัวละครสาย support ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าตัวละครป้าอุโนะฮานะเนี่ยสามารถหาได้จากช่องทางไหนบ้างนะครับ ซึ่งใน patch ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถหาป้าอุโนะฮานะได้จาก 2 ช่องทางเท่านั้นนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางที่1นะครับก็จะได้มาจากการทำกิจกรรม Limited Time Exchange ในรอบที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูแล้วกันนะครับผม สำหรับกิจกรรมในรอบที่2นะครับก็ยังคงเหมือนกับกิจกรรมในรอบที่1เลยนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องทำการสะสมเหรียญทองนะครับ เพื่อนำมาแลกของในร้านค้านั่นเองเนาะซึ่งตัวละครป้าอุโนะฮานะเนี่ยก็จะมีราคาแพงกว่าตัวละครอื่นๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 125 เหรียญทองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ถ้าเราทำภารกิจครบ 7 วันเนี่ยยังไงเราก็ได้เหรียญเกิน 125 เหรียญแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมาหลังจากจบตู้กาชาของตัวละครเคียวราคุชุนซุยประมาณสัก 4-5 วันนะครับผมสายฟรีหรือสายเปย์เนี่ยก็สามารถเก็บเหรียญทองไปแลกได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับอีกช่องทางหนึ่งช่องทางที่ 2 นั่นก็คือ เราจะต้องทำการเก็บเลเวล ID เนี่ยให้ถึงเลเวล 62 ก่อนนะครับ แล้วมันก็จะมีระบบ Reward Exchange เพิ่มขึ้นมานะครับผมในตู้กาชาเนาะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะรับของรางวัลเป็นเศษตัวละครอะไร ซึ่งในนี้เนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนของป้าอุโนะฮานะให้เราเลือกรับด้วยนะครับ แต่ว่าหลังจากเลเวล 62 แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถสุ่มหาได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องรอจนถึงเลเวล 65 ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถปลดล็อกชิ้นส่วนของป้าอุโนะฮานะได้นั่นเองนะครับผม สำหรับระบบ Reward Exchange เนี่ยถ้าใครยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยสามารถเข้าไปรับชมได้ในช่องเลยนะครับผมทำคลิปแนะนำไว้ให้หมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าป้าอุโนะฮานะเนี่ยสามารถหาได้จากช่องทางไหนบ้างเนี่ยต่อไปเรามาดูความสามารถของป้ากันดีกว่านะครับว่าป้าเนี่ยมีความสามารถอะไรที่โดดเด่นบ้างนะครับผม สำหรับ skill ที่1นะครับของป้าอุโนะฮานะก็จะมีชื่อว่าอุโนะฮานะคำภาวนาขั้นที่2นะครับ จะเป็นการโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับพร้อมกับทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนในทีมที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดจำนวน 6% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับก็เป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผม heal ได้ทั้งตัวเองแล้วก็สามารถ heal ให้เพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดน้อยที่สุดได้ด้วยนะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ยสามารถยืนระยะได้นานขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ skill ที่2มีชื่อว่ามินาซึกินะครับเป็น skill ไม้ตายที่จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวละครทั้งหมดภายในทีมนะครับจำนวน 7% ของพลังชีวิตสูงสุดเนาะพร้อมกับเพิ่มแต้มความโกรธให้กับตัวละครฝ่ายเราทั้งหมด100แต้มนะครับ และหลังจากที่เราทำการปลุกตื่นอาวุธของป้าอุโนะฮานะแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงในการฮิวนะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนในการเพิ่มแต้มความโกรธได้ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เยอะมากๆนะครับแถมยังเพิ่มแต้มโกรธให้เพื่อนในทีมได้อีกด้วยเนาะเป็นตัวละครที่น่าใช้งานมากๆจริงๆนะครับผม ต่อมา skill ที่3นะครับชื่อว่า HP Strengthen 2นะครับ สำหรับ skill ที่3เนี่ยก็จะเป็น skill ติดตัวเนาะที่จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับป้าอุโนะฮานะนะครับตามจำนวน level skill เลยนะครับยิ่งเราอัพเยอะเนี่ยเลือดก็จะยิ่งเยอะเนาะพอเลือดเยอะก็จะตายยากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก็จะส่งผลกับความแรงในการใช้ skill ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ skill ที่4นะครับชื่อว่า Compassion นะครับผม สำหรับความสามารถของ skill นี้นะครับก็คือเมื่อป้าอุโนะฮานะตายลงไปแล้วเนี่ย skill เห็นใจจะทำงานนะครับภาษาอังกฤษมันชื่อว่า Compassion เนาะแต่ภาษาไทยมันเขียนว่าเห็นใจนะครับสำหรับความสามารถของ skill เห็นใจเนี่ยมันก็คือจะเพิ่มอัตรา damage แล้วก็อัตราลด damage ให้กับตัวละครแถวหลังของฝ่ายเราจำนวน2 turn นะครับ และถ้าเกิดนะครับว่าป้าอุโนะฮานะยังไม่ตายยังอยู่ในสนามเนี่ยก็จะลดความเร็วในการฟื้นฟูแต้มความโกรธของศัตรูฝั่งตรงข้ามที่เป็นเพศชายลง 20% นะครับทำให้ตัวละครเพศชายของฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ulti ได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วน skill ที่ 5 แล้วก็ skill ที่ 6 ของป้าเนี่ยก็จะเหมือนกับทุกตัวละครเลยนะครับก็คือจะเพิ่มอัตรา damage ที่ทำได้แล้วก็จะลดอัตรา damage ที่ได้รับจากการโจมตีนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าป้าอุโนะฮานะเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปลองดูจากการใช้งานจริงแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมนำมาทดสอบให้ดูกันเนี่ยก็เป็นตัวละครป้าอุโนะฮานะนะครับผมระดับ4ดาวแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงแรกที่ผมได้มาเนี่ยผมชอบมากๆเลยเนาะก็เลยเอาจิ๊กซอว์แดงไปอัพป้าให้กลายเป็นระดับ4ดาวนะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดอยู่ที่เลเวล60แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด่านที่ผมจะเอามาทดสอบในคลิปนี้เนี่ยก็เอาเป็นด่านเนื้อเรื่องหลักที่ 16-10 ละกันนะครับผม เพราะว่ามันจะทำการ reset ได้ค่อนข้างไวกว่านะครับ สมมุติว่าเริ่มต้นมาเนี่ย skill ที่ 1 มันไม่ใช้งานนะครับ ก็เราจะรีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า skill นะครับผม โอเคนะครับ รอบนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าตรงป้าฮุโนะอานะเนี่ยมันมีคำว่า skill ขึ้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบใช้งาน skill ที่1ละกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการโจมตีโดยการให้ปู่เปิด ulti ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ฮิโยริเนี่ยโจมตีเรากลับมาใน turn ต่อไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเราลองดู skill ของป้านะครับว่ามันจะทำงานหรือเปล่านะครับผม อันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนในทีมนะครับยังไม่มีตัวไหนเนี่ยที่พลังชีวิตลดลงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ skill ที่1ของป้าเนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เนี่ยเลือดฟื้นฟูมาประมาณ2ครั้งนะครับ2ครั้งรวมกันก็ประมาณ 20,000 เลยนะ แต่จากที่ผมลองเอาไปใช้งานนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันมีตัวละครภายในทีมเนี่ยที่มีเลือดลดลงนะครับผมจำนวนเลือดที่ฮิว2ครั้งเนี่ยมันก็จะแบ่งออกนะครับ ก็คือแบ่งออกเป็นป้า1ครั้ง แล้วก็แบ่งไปฮิวให้เพื่อนร่วมทีม1ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะ โอเค รอบนี้ถือว่าโชคดีนะครับ skill ของป้าเนี่ยทำงานอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าหลังจากที่ป้าใช้ skill ไปแล้วเนี่ยมันจะไปฟื้นฟูเลือดให้ใครบ้างเนาะ เริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่ skill ulti ของป้าก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับว่าฮิวค่อนข้างแรงเลยนะครับผมเลือดเพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 4-5 หมื่นนะครับ อันนี้เนี่ยยังอัพไปแค่นิดเดียวเองเนาะ ต่อไปนะครับไปดูกันที่ skill ใช้งาน skill ที่1นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครที่เลือดเหลือน้อยที่สุดน่าจะเป็นตัวละครเคมปาจินะครับ เดี๋ยวผมกดใช้ skill ดูนะ ว่าจะยังไงนะครับผมเห็นไหมป้าฮิวให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ไปฮิวให้ตัวละครมายุริเนาะ ก็คือจะแบ่งเป็นฮิวให้ตัวเอง1ครั้ง แล้วก็จะฮิวให้เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตน้อยสุด1ครั้งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของป้านะครับผม สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครป้าอุโนะฮานะเนี่ยก็เป็นตัวละครสาย support ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะนอกจากจะฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็แต้มโกรธให้เพื่อนร่วมทีมได้แล้วเนี่ยยังสามารถลดความเร็วในการฟื้นฟูแต้มโกรธของตัวละครเพศชายฝั่งตรงข้ามได้อีกด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครที่วางแผนไว้ว่าจะเล่นทีมตัวละครผู้หญิงเนี่ยก็อย่าลืมเอาป้าอุโนะฮานะไว้ในทีมด้วยนะครับ ผมรับรองเลยว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยปวดหัวแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปแนะนำความสามารถของตัวละครป้าอุโนะฮานะเนี่ยผมก็ขอตัดจบไว้เท่านี้ละกันนะครับและสำหรับใครที่รอหามาใช้งานอยู่เนี่ยก็เตรียมตัวทำกิจกรรมได้เลยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY เนี่ยก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ